เมื่อวานน้องชายผม
เออ
นะ เมื่อวานผมไปเรียกสองลบแล้วก็ตีมันเป็นตุ่มนี่แหละ
เจ้าบ่ตุ่ม
เป็นไงครับ
คันเอายามาใส่
ติดบ่
100%
เนี่ย
นี่ก็สำนักแพทย์ด้วยกัน
เดี๋ยวผมก็ลูกศิษย์พี่ฤทธิ์
ครับ โอ้ 100% แล้วกันเรา
เบิ่งยังไงคุณหมอ
นี่ครับ น้ำเมือก น้ำเมือกจะเป็นสีไอ้เฟืองนะครับ
สี
แล้วก็จิ้มมันหดนะครับ
เฟืองหด จิ้มหด แล้วก็
เนี่ย น้ำเมือกเนี่ย น้ำเมือกตัวนี้เนี่ย
น้ำเมือกที่ติดอยู่นี่
100%
ออกสี สีฟาง สีกาแฟ
ครับ เป็นสีฟาง สีกาแฟเนี่ย 100% อันนี้
มันแม่นบ่ล่ะคุณหมอ 100% บ่ล่ะ
100% ครับ อันนี้ 100% นอกจากสิเอามาแปะไว้
มันตายจังได๋
ถ้างัวออกมาวันนี้ 100%
เบิ่งกับน้องเฮาติดบ่อยากหนีถาม
แพทย์เพิ่นว่า 100% เพิ่นว่า
เพิ่นว่า 100%
ผมสิแก้เมื่อมัน 100% นั่น
เอาบ่ โอ้ย คือบ่เรื่องตรวจ บ่เรื่องเอานี่
บ่
แก้คืน
เออ
เอาสิ
บ่ขายจ้อย คันว่า
ยินบ่
คันแพทย์เพิ่นว่าจังซี่เด้
100% เนี่ย ผมลูกศิษย์พี่ฤทธิ์นี่
ลูกกะยาบ่
อ๋อ คือบ่ตรวจให้เพิ่นโลดครับ ชัวร์
ไอ้ชั่วๆ นั่น ไอ้ในการตรวจเนาะครับ ไอ้พวกเจ้าเวลาตรวจกันมาเนี่ย เพิ่นก็แค่คลำเบิ่งชีพจร ติดไม่ติดก็ แต่ว่าเบิ่งอันนี้ ติดบ่ติดอ่ะ เบิ่งอันส่ำนี้ก็พอ อย่าไปหาตรวจนั่นเนี่ย
ตรวจเพื่อความแน่ใจแล้ว เพื่อความแน่ใจ
บ่เตะครับ บ่เตะ บ่เตะ
จักแล้วครับ เอาของเอาไปพวกทั้งหน้าครับว่า โอ้ย ตั๋วกันปฏิว่านะ
มันบ่มีความแน่นอนเด้
ครับ
ว่าตัวนี้ 100% ติดครับ
มันเป้าหมายเสียวมา เสียวมาตรวจซั่นเด้
มาขายนำ มาขายข่อยว่า
มันสิเป็นอาทิตย์หนึ่งออก อาทิตย์หนึ่งออกนั่น ว่าติด
ในท้อง
ลูกที่สามครับ ในท้อง
ประมาณที่สามเนาะ
ครับ ตอนนี้ลูกที่สามในท้อง
ตัวเมื่อวานนี่แก่มาอยู่บ่ วานนี่แก่มาอยู่บ่
เอาไอ้นี่ลงอยู่นะ พ่อใหญ่บุญเย็นนี่ก็นั่นแหละ
ครับผม เอา งัวพ่อใหญ่บุญเย็นเด้อพี่น้องเด้อนี่ ห้อยไฟเพิ่น
ส่งทั่วประเทศ
มาบ่ายอยู่นี่
ส่งทั่วประเทศ
มีคุณหมอ ผมเอิ้นคุณหมอได้บ่ เพิ่นรับรองให้ว่าท้อง 100% หมอประจำ
ถ้ามันไม่ท้อง
สนาม
บีบหำคุณหมอ
<laughs> ถ้าบ่ท้องบีบหำคุณหมอ คุณหมอหยังเนาะ
สันติอโศกครับ
นั่น
หมอหยังเกาะ
ตั้งแต่ชื่อกันดัง
ฮะ หมอหยังเกาะ
สกลนครแล้ว
แล้วตีเต็มๆ
ลูกศิษย์พี่ฤทธิ์เนี่ย
ลูกศิษย์พี่ฤทธิ์ คุณหมอหยังเนาะ
สันติอโศกครับ
สันติอโศก
กับหมอปลาแม่น หมอปลา
100% ท้อง 100% เป็นลูกที่สามครับ ประมาณ 3 เดือนว่าซั่น คุณพ่อบุญเย็นเพิ่นว่าพี่น้อง แล้วก็คุณหมออยู่สนามเพิ่นมาเบิ่งเมือกเบิ่งยางแล้วว่าท้อง 100% ว่าซั่นพี่น้อง ประมาณ 3 เดือน สูงก็ประมาณ 140 ครับพี่น้อง 140 ใหญ่หนาดี
บ้านน้องชายเฮาสิเอา แต่ว่า
เครื่องดำ
บ่มั่นใจเพิ่นเจ้าของเพิ่นก็
เสียไปเสียเอาผู้หลับ
เปิดไว้เท่าไหร่พ่อ พ่อบุญเย็น
ครับ
เจ้าเปิดไว้เท่าไหร่ ราคาฮ้อง
45 ครับ
45 ต่อได้บ่ จักหน่อย ต่อรองได้ จักหน่อยอยู่เนาะ ฝากเบอร์โทรไปแน่พ่อ
085
085
696
696
6627
6627 พ่อบุญเย็นเนาะ
ครับ
ทั้งบ้านใดก็เฮ้ย
โคกแสง
โคกแสง วานรนิวาส
ครับ
ครับผม
ครับ
มีรถส่งอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
มาจัดไปนะครับเด้อพี่น้อง คุณหมอเพิ่นรับประกันให้ แต่ว่าบ่ทันจกทันตรวจ แต่ว่าเพิ่นรับประกันให้ว่า
ต้องจกให้เสีย
บ่ต้องจกให้เสียงัวเสียเงิน
แม่น
ท้อง 100 เปอร์เซ็นต์ครับผม
จก 400 เอาซองมามัดนี่ พวกผมจกเสีย 400 จก
ครับผม อ๋อ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องยูทูบสบายใจฟาร์มครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ทางตลาดโคกระบือ บ้านธาตุ ตำบลธาตุ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครครับ ตลาดทุ่งเศรษฐี ชื่อทางการเพิ่นเปิดทุกวันพฤหัสครับ มาพบมาพ้อกันได้ครับผม อ๋อ มื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 9 มิถุนายน 2565 ครับผม อ่ะ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้อง กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ครับผม เพราะได้เป็นกำลังใจครับ แม่ลูก
แม่ลูกสาวครับ
แม่ลูก ลูกตัวเมีย โอ้ ลูกสาวงาม เกลี้ยงคลอนอยู่นี่ เปิดเท่าไหร่ล่ะ
ตัวนี้เปิด 58 ครับ
58,000 แม่ลูก ลูกตัวเมีย เอา ตอนนี้แม่ท้องว่างด้วยครับแล้วเนาะ แม่ท้องว่างเนาะ เป็นลูกที่ใดล่ะ ลูกสาวคนนี้ ลูกแรกเนาะ โอ้ ลูกเต็มดีแล้วพี่น้อง สูงเท่าไหร่งัวเขา
135 ครับ
135 ประกันตำหนิให้เนาะแม่
ประกันตำหนิครับ
สีข้าวเปลือก ทรงลูกแดงพี่น้อง เอา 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 ของลูก แม่ลูก ลูกตัวเมีย แล้วก็ลูกแรกพี่น้อง สาวน้อยครับนี่ งามครับ แม่สาวน้อยนี่ เปิดเท่าไหร่ก็
เปิด 58 ครับ
58,000 ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
อ่ะ ฝากเบอร์โทรล่ะ
091 ครับ
091
047
047
5366 ครับ
5366 หอยท็อปงัวงาม
ครับผม
อ่ะ ได้มาอีกตัวละมื้อนี้
ได้มาโคมเดียวครับ
โคมหนึ่งเนาะครับเนาะ เอา ได้แม่ลูก ลูกตัวแม่เด้อมาฝากพี่ฝากน้อง มีรถส่ง
มีรถส่งครับ
ใกล้ไกลกา มาคุยเบิ่งเนาะ
คุยกัน
ครับผม มีส่งฟรีบ่ จักโล แต่เก่า
ส่งฟรี วันเย็นมันนั่นบ่ได้ห้องพันแล้ว 100 โลครับ
ครับผม เอา 100 โลเนาะครับเนาะ ส่งฟรีเด้อพี่น้อง เอา เป้าครับ แม่ลูก ลูกตัวเมีย แดงแดงงามงามๆ แม่กับกันตำหนิให้ เป็นลูกแรกเด้อพี่น้อง ก็ยังให้ลูกให้เต้าได้อีกหลายตัวครับ โครงสร้างดีงามๆ ครับ แม่ลูกชุดนี้
แข้งขาใหญ่
มันสมหยังมาเนาะนี่เนาะ ลูกเพิ่นนี่ จักบ่
ว่าลูกหลอดอยู่ครับ แต่มันเขาเจ้าเฮ็ดใบเหี้ยนะ
เขาเจ้าว่าลูกหลอดอยู่เนาะ ครับ เออ แต่ว่าบ่ได้ใบหลอดเพิ่นมา ครับ มันคืออยู่เด้อพี่น้อง เพราะว่าย่นดีแล้วก็ข้อขาเพิ่นใหญ่ครับ ข้อขาลูกสาวเพิ่นนี่พี่น้อง เบิ่งข้อขาครับ อ่ะ มาก็มาเว้ามาคุยเบิ่ง เปิดเท่าไหร่ก็ล่ะ
เปิด 58 ครับ
58 ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้
เอา ฝากไว้ของฮ้อยท็อปงัวงาม เอาฝากเบอร์โทรอีกจักบาทละ
091
091
047
047
5366 ครับ
5366 ฮ้อยท็อปงัวงามทั้งบ้านเดื่อ ศรีคันชัย วานรนิวาส มีรถพร้อมส่ง 100 กิโลส่งฟรีเด้อพี่น้อง ย้ำครับนี่ เอา มาก็มาเว้ามาคุยเบิ่ง เอา ขอบใจหลายละ ครับผม เอา มาทางงัวสาวงามหนึ่งเดียวในตลาด เพราะว่ามีผู้หญิงอยู่ผู้เดียว <laughs> ของเจ้าอยู่บ่ล่ะ
แม่น แม่น
แม่ลูก
แม่ลูกจ้ะ
แม่ลูก ลูกตัวเมีย
จ้ะ ลูกตัวเมีย
เออ สาวน้อยครับนี่พี่น้อง เปิดเท่าไหร่ล่ะ ชุดนี้
เพิ่นเปิดไว้ 35
36,000 เนาะ
จ้ะ
ราคายังต่อรองได้ เป็นลูกที่ใดเพิ่น รู้จักบ่ตัวนี้
เป็นลูกที่สอง
ลูกสองเนาะ ตอนนี้แม่ท้องว่างหรือทับแล้ว
ท้องว่างจ้ะ
แม่ท้องว่าง เปิดที่ 36 แม่ก็สูงอยู่ประมาณ 125 ประมาณนี้แหละพี่น้อง
นี่แหละจ้ะ
ครับผม อ่ะ ให้เบิ่งลูกเพิ่นพี่น้อง ผู้ใดมักแม่ลูกครับ ราคาพอฟังพอเลี้ยงครับ 30 กว่า เอ้า ย่างดีเนาะ แม่นี่บ่มีถกมีถอน กันตำหนิให้ แม่ลูก ลูกตัวเมีย
โคมหนึ่งแม่ท้อง ลูกตัวแม่ ตัวคุณลูก
แล้วก็มีอีกโคมหนึ่ง
จ้ะ
แม่ท้อง
แม่ท้อง 6 เดือน
แม่ลูก ลูกตัวเมีย แล้วก็แม่ท้อง
จ้ะ
เดี๋ยวสิเบิ่งลูกหรือโต เบิ่งแม่เพิ่นก่อนเนาะ เดี๋ยวเบิ่งลูกเพิ่น เป็นลูกแรกของเพิ่นบ่นี่ แม่ ตัวนี้เป็นลูกสองเนาะ ในท้องสิเป็นลูกที่สาม เริ่มสิเป็นสาวแล้ว สูงก็ประมาณเมตรหนึ่งเด้อพี่น้อง ลูกสาว อ่ะ ทั้งพุ่นครับ ลูกสาวเพิ่นแล่นไป แล้วก็มาเบิ่งแม่เพิ่นครับนี่ หาเล่นหยอกหมู่อยู่หุ่นลูกสาวเพิ่น แล้วก็แม่เพิ่น สูงก็ประมาณเมตรหนึ่งคือกันครับพี่น้อง งัวไทยเฮาพี่น้อง แม่ลูก ลูกตัวเมีย แล้วก็แม่ท้องจักเดือนละ
แม่ท้อง 6 เดือนค่ะ
6 เดือน อ่ะ ความสูงความใหญ่ก็ประมาณเมตรหนึ่งแหละพี่น้อง 6 เดือนท้อง เปิดเท่าไหร่
47 จ้ะ
47 แม่ลูก ลูกตัวเมีย แล้วก็แม่ท้อง 6 เดือนเนาะ
จ้ะ
แม่ท้อง 6 เดือน แล้วก็ได้ลูกตัวแม่ เปิดที่ 47 47,000 ต่อรองได้เนาะ
จ้ะ
อ่ะ ฝากเบอร์โทรละ
064
064
939
939
4713
4713
จ้ะ
ฮ้อย
ฮ้อยขวัญ
ฮ้อยขวัญทางบ้านตันเดียวเนาะ
เดียวจ้ะ
อ่ะ ตำบลธาตุ อำเภอวานรนิวาส สกลนครเด้อพี่น้อง มีรถส่งอยู่
มีค่ะ มีรถ
มีรถพร้อมส่ง ใกล้ๆ ก็มาคุยเบิ่งเนาะครับเนาะ อ่ะ ย้ำอีกเทื่อนึงครับ แม่ลูกทั้งพุ่นเท่าใดครับนะ ผมนั่น
36 ค่ะ
36 เนาะ
จ้ะ
แม่ลูกแล้วก็แม่ท้องว่าง 36 โคมแม่ลูกตัวนี้พี่น้อง แม่ลูก ลูกตัวเมีย แล้วก็แม่ท้อง 6 เดือน เปิดที่
47
47 นะ เอาต่อรองได้ทั้งคู่
จ้ะ
อ่ะ ขอบใจเลยล่ะ
จ้า
ครับผม อ่ะ ฝากด้วยครับ ของฮ้อยขวัญ ครับผม เอามาทางแม่นี่ ของเจ้าบ่ละ
แม่นครับผม
แม่ท้องว่างหรือทับแล้วเนาะนี่เนาะ
ทับแล้วครับ มีใบมีหลอด ทับแล้ว มีใบมี
มีใบบ่ เอาใบมาเบิ่งนะครับ ทับแล้วมีใบมีหลอด เป็นลูกที่ใดเนาะ แบบนี้ในท้องนี่
ลูกที่สี่
ประมาณลูกที่สี่เนาะ
ใบมีหลอดครับ
มีใบมีหลอดทับ เจ้าเอสเอส มิสเตอร์เอสเอส 568 ครับพี่น้อง จากบุญน้อมฟาร์ม พ่อพันธุ์ใหญ่ๆ แดงๆ วันที่ผสม วันที่เบิ่งวันที่ผสมนำกันพี่น้อง 22 เมษา 65 ครับผม ชื่อหมอเพิ่นกะตัวน้อยๆ ครับ อ่านบ่ออก 22 เมษา 65 เมษา พฤษภา มิถุนาแล้วพี่น้อง ก็ประมาณ 2 เดือนในท้องนี่ แต่ว่าบ่ทันจกทันตรวจเนาะครับเนาะ
ยังครับ
ยังบ่ทันจกทันตรวจ อยากจกอยากตรวจ
บ่เห็นขึ้นครับ
อยากจกอยากตรวจก็จั่งมาคุยเบิ่ง ประมาณเดือน เดือนกว่า 2 เดือนประมาณนี้แหละพี่น้อง เป็นลูกที่ใดก่อนล่ะในท้อง
ลูกที่สี่ครับ
ลูกที่สี่เนาะ สูงก็ประมาณ 140 ครับพี่น้อง บวกลบ เปิดเท่าไหร่ล่ะ
38 ครับ
38,000 เนาะ 38,000 ต่อรองได้
ครับผม
ต่อรองได้ 38,000 แม่ทับหลอดเด้อพี่น้อง 38,000 เป็นลูกที่สี่อยู่ในท้อง อยากจกอยากตรวจก็มาคุยกันเบิ่ง งัวโตสูงใหญ่อยู่ครับ ราคา 30 กว่า เอา แดงดีอยู่ สูงใหญ่ดี
เทียบความสูง 170
อ่ะ ให้เบิ่งความสูงนะครับนี่พี่น้อง โครงสร้างดีอยู่พี่น้อง ราคา 40 ลง
ประกัน
มักก็มาเว้ามาคุยเอา
ขาเทินครับ
ประกันตำหนิให้เนาะ พวกขาถกขาถอน แต่ว่า
โอเค ประกันครับ ประกัน
แต่ว่าท้องบ่ทันได้ตรวจ
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรละ
เอาตัวนั้นก็ได้
โอ้ มีอีกเนาะ มีอีก เอาอีกตัวหนึ่งครับ เป็น ตัวนี้แม่ลูกนะครับเนาะ
แม่นครับ
แม่ลูก ลูกตัวผู้ โอ้ ตำเสา ตำหลัก <laughs> แม่ลูก ลูกตัวผู้ เปิดเท่าไหร่ล่ะตัวนี้
40,000 ครับ
40,000 เนาะ แม่ลูก ลูกตัวผู้ เป็นลูกที่ใดเพิ่นเนาะล่ะนี่เนาะ
ลูกสี่ครับ
ลูกที่สี่เนาะ ถ้ามีอีกสิเป็นลูกที่ห้าเด้อพี่น้อง แม่ลูกราคา 40,000 ครับพี่น้อง
ท้องยังว่างอยู่ตัวนี้ครับ
แม่ท้องว่างเนาะ
ครับผม ลูกยังน้อย แอร์ได้สมแล้วครับ
ครับผม
มักพ่อใดแม่ใดสมเอาเลยครับ
มักพ่อหลอดหรือมักพ่อตัวก็จัดไปเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
โครงสร้างแม่เพิ่นใช้ได้อยู่พี่น้อง พวกเครื่องดำครับ เครื่องดำดีอยู่ เครื่องดำใหญ่ สีก็ใช้ได้อยู่เด้อครับพี่น้อง แต่ว่างัวนี่อยากขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อย ถ้าพี่น้องเอาไปก็ ให้อาหาร ฉีดยูกฉีดยาจักหน่อยนี่
ฮู้ๆ ครับ
ครับผม ซีนหนังกลับมานี่มันงามอยู่เลยครับ โครงสร้างมันได้อยู่งัวแบบนี้ เปิด 40,000 เนาะแม่ลูกนี่เนาะ
แม่นครับผม บ่แพงครับ บ่แพง
ครับ ต่อรองได้อีก 40,000 แม่ลูก สูงประมาณ 135 ครับแม่นี่ แม่ลูก ลูกตัวผู้ เอาฝากเบอร์โทรลาปะนี่
083 ครับ
083
535
535
9892 ครับ
9892 ฮ้อย
นายฮ้อยไผ่เด้อครับเด้อ
ฮ้อยไผ่ทางวานรนิวาสเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
มีรถส่งอยู่เนาะล่ะ
มีครับ
ไกลๆ ก็มาคุยเบิ่ง
ครับผม
ครับผม เอา ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ครับ
มีสาวงามพร้อมมื้อนี้ แดงจึ่งขึ่งครับ เครื่องดำ แดงแดงแดง สูงประมาณ 140 ครับพี่น้อง
สมแล้วครับ สมแล้ว
เครื่องดำ หางงามครับ ยาวดี หาง เครื่องดำๆ สมแล้วมีใบมีหลอดเนาะพ่อเนาะ เอา คุณพ่อเพิ่นกำลังไปเอาใบมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง แดงดี สูงดีพี่น้อง งัวตัวนี้ งามครับ โครงสร้างสมส่วน หลังตรงดีพี่น้อง ถอยออกมาให้เบิ่งไกลๆ กันนะพี่น้อง เอา งัวตลาดน้อยๆ มันก็เบิ่งได้คักครับพี่น้อง เบิ่งรอบๆ ได้ ผิวพรรณเกลี้ยงเกลา เอา เดี๋ยวสิถามคุณพ่อเบิ่งว่าเพิ่นเป็นท้องที่ใด แข้งดำครับพี่น้อง โบดครบเครื่อง หูดำ
ครับ
สมแล้ว
ครับ
โอ้ ใส่พ่อพันธุ์ดังตัวนี้ KF31 TJ9 ฟาร์ม ใส่ KF31 ไว้ให้ เอาเบิ่งมื้อผสมเพิ่นครับ
ผสมกับวันที่ 3
ผสมรอบ
วันที่ 19 เดือน 3 เดือนกุมภา
สมรอบ 3 เนาะพ่อเนาะ
ครับ
19 กุมภา 64 พี่น้อง
นี่ก็ตกเข้าไป 3 เดือนกว่า 4 เดือนแล้ว
19 กุมภา 64 กุมภา 64 แม่นบ่เบน สม 19 กุมภา 64
65
64
วันกษัตริย์นี่ นี่นะ วันที่ผสมนี่
64
19 กุมภา 64
64
แม่นบ่
มันแม่นบ่เด้อ
มันแม่นใบบ่พ่อ
มันบ่แม่นเนี่ย
64 มันแต่ปีกายเด้ มันออกได้รอบหนึ่งอะเด่น
มันสิออกได้รอบเพิ่นคือว่าล่ะ มันก็ให้ใบว่าผิดบ่
รอบนี้รอบสองเลย
มันต้องเป็นกุมภา 65 เนาะ ตามที่จริง หรือเขาเขียน พ.ศ. ให้ผิดบ่พ่อ หรือจั่งใด
ก็บ่ผิดนะครับ อัน
เพราะว่าผสมรอบแรกตุลา 64 แล้วก็ธันวา เอ้า เดี๋ยวผมสิไล่ให้เบิ่ง ผสมครั้งแรก 26 ตุลา 64 แล้วก็รอบสอง 9 ธันวา 64 แล้วก็มารอบสาม 19 กุมภา น่าจะ 65 ครับพี่น้อง เพิ่นเขียน พ.ศ. ให้ผิด ผมคิดว่า 65 เพราะว่ารอบสาม เพราะว่าผสมตุลา ธันวา แล้วก็มากุมภาครับพี่น้อง มันน่าจะเป็น 16 กุมภา 65 นี่ กุมภา 65 ครับ ผมคิดว่าหมอธีระบ่ผสม หมอธีระปารพิมพ์ครับ หมอเอฟ เป็นผู้ผสมนะครับเด้อ หมอธีระปารพิมพ์ หมอเอฟ ผมให้เบอร์โทรติดต่อไว้ 0899429864 ครับ นี่หมอเอฟเด้อพี่น้อง จากวานรนิวาสครับ เพิ่นเป็นผู้ผสมตัวนี้ ผสมเทื่อที่สองนี่วันที่ 9 ธันวา 64 พี่น้อง เพราะฉะนั้นรอบต่อมานี่ ถ้าบ่ติดมันต้องเป็นปี 65 ครับพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เพิ่นมาเขียนไว้เป็น 19 กุมภา 64 คือเก่าครับพี่น้อง พ.ศ. ผิด ต้องเป็น 19 กุมภา 65 อ้าว กำหนดคลอด
แต่มันคลอดก็ยังว่า 64 คือเก่าอยู่
ครับ กำหนดคลอด 29 พฤศจิกายน 65 นี่ครับ นี่ อ่ะ ถืกตัวนี้ มื้อกำหนดคลอดนี่ถืก อ่ะ แสดงว่าผสม 19 กุมภา 65 เด้อพี่น้อง เพิ่นเขียนมาให้ผิด แล้วก็กำหนดคลอด 29 พฤศจิกา 65 ครับผม โอเค ผสมกุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา ก็ประมาณ 3 เดือน 3 เดือนกว่าแล้วพี่น้องนี่
3 เดือนกว่าแล้ว
ครับผม ผสม KF31 ไว้ ประมาณ 3 เดือน เปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิด 70 ครับ
70,000 เอา แม่สูงใหญ่ เป็นลูกเท่าไหร่เนาะครับนี่ เป็นลูกที่ใด
ลูกที่สองเขาท้องนี่ครับ
ลูกที่สองในท้องเนาะ ครับ เอา งัวสดใหม่เติบอยู่เด้อพี่น้อง เอาเบิ่งหน้าตาเพิ่นกันนะพี่น้อง หน้าโหนกนูน
ลูกตัวแรกก็เป็นงัวเถิกครับ
ลูกตัวแรกเป็นงัวผู้เนาะ ครับ หน้าโหนกนูนดีพี่น้องนี่ แข้งดำๆ สูงดี สูง 140 บวกพุ้นล่ะพี่น้องนี่ เปิด 70,000 เนาะพ่อเนาะ
ครับ
70,000 ราคาต่อรองได้ เอาฝากเบอร์โทรนะพ่อ
เอาแม่น้อย
สาวน้อยก็มีเนาะของเขา สาวน้อยนี่สูงก็ประมาณ 120 ครับพี่น้อง 120 บวกจักหน่อย 125
ประมาณ 125 นี่นะ
125 เนาะครับเนาะ
ครับ
เปิดเท่าไหร่พ่อ สาวน้อย
เปิด 30 ครับ
30,000 เนาะ
ครับ
โอ้ ท้ายเต็มดีพี่น้อง เครื่องดำ สาวน้อยตัวนี้ 30 เอาผู้ใดงบบ่หลายอยากได้งัวสาวน้อย 30,000 ยังต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ต่อรองได้
เอาฝากเบอร์โทรครับพ่อ
เบอร์โทรก็ 080
080
602
602
8663 ครับ
8663
ครับ
พ่อบัวเนาะ
พ่อบัวหินเหิบหินกอง
บ้านหินเหิบหินกอง วานรนิวาส
ครับ
มีรถพร้อมส่ง
ครับ ครับ
ไกลๆ ก็มาคุยเบิ่ง
ครับ
ครับผม เอาเปิด 70,000 เนาะพ่อเนาะ ตัวนี้เนาะ
ครับ ครับ
ย่างดีครับพี่น้อง บ่มีถกมีถอน แดงดี
ถอนรับประกัน
ครับผม เอาขอบคุณหลายๆ พ่อ
ครับ
ครับผม เอามาทางแม่สาวฮ้อยเบนซ์ สูงเท่าใดล่ะ ได้วัดเบิ่งบ่ บ่ได้วัดเนาะ ประมาณ 125 พี่น้อง แม่สาวตัวนี้สูงประมาณ 125 สีจำปาบ่เฮ้ย
ครับ
เปิดเท่าไหร่ล่ะ
29 ครับ
29,000 เออ พี่น้อง แม่สูงใหญ่ดีอยู่ มันเปิดไว้ 29 ยังต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับ
เอาเครื่องอมเด้อพี่น้อง ประกันตำหนิให้พวกถกถอน
ครับ
ประกันตำหนิให้ 29 เอา มักกับมาเว้ามาคุยเบิ่ง เอาเบอร์โทรละ
082 ครับ
082
22
22
932
932
78 ครับ
78 ห้อยเบนซ์เนาะครับเนาะ
ครับ
ได้มาตัวหนึ่ง
ครับ
อ่ะ ฝากพี่ฝากน้องครับนี่ของห้อยเบนซ์ แม่สาวผู้ใดหาแม่พันธุ์แม่บอกอยู่ 29 ยังต่อรองได้เด้อพี่น้อง โครงสร้างใช้ได้อยู่พี่น้อง เอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอก ผู้งบบ่หลาย
เสียดิ ผมเมื่ออาการเจ้าให้แล้ว เสียเงินเนาะมันบ่ตา
ของเจ้าบ่คุณพ่อ แม่ลูกบ่ครับนี่ แม่ลูก ลูกตัวแม่ แม่ลูก ลูกตัวเมียพี่น้อง ลูกเพิ่นนี่มีร่องรอยแผลเป็น lumpy skin แม่นบ่พ่อนี่ มีฮอย lumpy skin แต่ว่าแดงดีนะครับพี่น้อง แดงดี โครงสร้างดี หนา เป็นตาลิตนที่ละ ตอนนี้แผลก็เริ่มจางไปเนาะครับเนาะ เพราะว่าขนเริ่มโป่งออก หนังหนาขึ้นครับ สาวน้อย บอกกันไว้ครับ เดี๋ยวบัดหาเห็นโตงัวมันสิว่าบ่บอกกันพี่น้อง แล้วก็แม่นี่ท้องว่างหรือทับแล้วเนาะพ่อเนาะ ทับแล้วจักเดือนพ่อ
วันที่ 31 มาหั่น
31 พฤษภา 31 พฤษภา แม่นบ่ ร้อย เดือนนี้มิถุนา
เออ 31
31 พฤษภา มื้อนี้วันที่ 9 เอ้า ก็ยังบ่ผ่านรอบเนาะพ่อเนาะ
แม่นๆ
ใส่หยังเข้าไป
ใส่บัก KF31
ผสมหลอดบ่
แม่น
สมใบสมหลอดพี่น้อง เพิ่นใส่ใบใส่หลอดไว้ให้ KF31 ราคาผสมนี่ก็ 2-3 พันเด้อพี่น้อง พวก KF31 นี่ เพิ่นใส่ไว้ มีใบมีหลอดอยู่เนาะพ่อเนาะ มีใบมีหลอดอยู่ ได้ประมาณ 9 มื้อ 10 มื้อ เป็นลูกที่ใดเนาะพ่อในท้อง
ลูกที่สาม
ลูกสามเนาะ สูงกับประมาณ 130 เด้อพี่น้องเด้อ ประมาณนี้แหละ บวกลบครับ เปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิด 62,000
เปิด 62,000 อ่ะ แม่ลูก ลูกตัวเมีย ซื้อสองอาจสิได้สาม อ่ะ แต่ว่าก็ยังต้องลุ้น บ่ยังผ่านรอบครับพี่น้อง ยังบ่ผ่านรอบ เอาฝากเบอร์โทรครับพ่อ
093
093
448
448
6980
6980 คุณพ่อสายันเนาะ
แม่น
ทางวานรนิวาส
วานร
ได้มาคุ้มเดียวบ่พ่อมื้อนี้
คนตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง ไปพ่อ พาพี่น้องไปเบิ่งดู
มันใส่สิของ มันบ่ของ
เอามาทางอีกตัวหนึ่งของคุณพ่อสายันครับพี่น้อง ตัวนี้สถานะเพิ่นทับแล้วบ่พ่อหรือยังไง
จังว่าเบิ่งคือทับแล้ว งัวซื้อมา
ต่อมือเพิ่นมาเนาะ
แม่นแม่น
ถ้าพี่น้องได้ไปมันท้องก็ถือว่าโชคดีเนาะครับเนาะ
แม่น
แต่ว่าตอนนี้คุยกันสถานะท้องว่าง เท่าไหร่พ่อเขาเปิดไว้
เปิด 32
32 เนาะ
ครับ
อ่ะ ราคาถือว่า พอฟังพอเลี้ยงเด้อครับเด้อพี่น้องงัวแดงสูงกับประมาณ127พี่น้อง ถ้ามีนี่คิดว่าสิเป็นลูกที่ใดเนาะพ่อเนาะในท้อง
ลูกที่สอง
ประมาณลูกที่สองเนาะเนื้อตัวดีนะครับเต็มดีแล้วก็ อยู่พันเกี้ยงกอครับตัวนี้เต็มเต็มครับนี่ เนื้อตัวดีอยู่พี่น้อง เอาให้เบิ่งถ่ายเพิ่นจักหน่อย เครื่องดำ ประกันตำนี้ให้เนาะพ่อเนาะพวกทกถอน สีแดงดีครับพี่น้องเปิดเท่าไหร่ก็พ่อตัวนี้
32
32พี่น้องเอา ราคายังต่อรองได้เนาะพ่อ32ยังต่อได้อีกพี่น้อง เอาฝากเบอร์โทรอีกจักบาทนะพ่อ
093
093
448
448
6980
6980พ่อสายันทางวานรนิวาส ขอบคุณหลายๆพ่อครับผม ฝากด้วยครับด้วยพี่น้องมักโคมใดชุดใดก็มาจัดไป ตัวนี้นี่ คุณพ่อเพิ่นก็ว่าสงสัยอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าก็ยังต้องลุ้นเด้อพี่น้องอันนี้บ่ได้ว่า เดี๋ยวสิว่าตัวกันครับพี่น้องถ้ามันบ่ท้องถ้ามันท้องพี่น้องก็โชคดีไป ถ้าบ่ท้องก็เอาไปทับเอาครับพี่น้องราคานี่ถือว่า มันพอฟังพอเลี้ยงแล้วครับนี่เอา ขอบคุณหลายๆพ่อครับผม เห็นงัวงามบ่ได้ห้อยไฟแต่สิบายอย่างเดียวผู้เงินบ่อึด <laughs> เจ้าห้องไว้เท่าไหร่พ่อเบิด
ห้องไว้40,000
40,000
ครับผม
แม่สาว
ครับ
แม่สาวแม่พันธุ์แม่บอกใหญ่หนาครับพี่น้อง สูงประมาณ135
ได้11 เดือน
11 เดือน ยังมันพอปีพี่น้อง
เอาแม่เรา
งัว11 เดือน งามงามครับหนาดีหลังเปียดีพี่น้อง แม่นี่ ย่างดีครับบ่มีตำหนิหยัง ของเจ้าบ่ล่ะ
ครับ
เปิดไว้เท่าใดก่อนนี่
40,000ครับ
40,000ต่อได้บ่ราคานี่
ได้ครับได้
อ่ะฝากเบอร์โทรไว้นั่นล่ะหามีพี่น้องมักนำ
061
061
040
040
5412
5412
ครับ
ห้อย
กายครับ
ห้อยไก่ข้างบ้านตันเดียวเนาะ
ครับผม
อำเภอวานรนิวาสมีรถส่งอยู่เนาะล่ะของเขา มีรถพร้อมส่งไกลๆก็มาคุยเบิ่ง แม่สาวแม่พันธุ์แม่บอกกับพี่น้อง หนาๆครับ โอ้หนาดีครับพี่น้อง ว่า11 เดือนแล้วท่านพี่น้องสูงกับประมาณ135สุดยอดสุดยอดครับแม่นี่ก็ได้ งัวงามครับของ ห้อยไก่ครับพี่น้อง เอาให้เบิ่งด้านนี้ครับพี่น้อง หนาครับ เกี้ยงเก่า เอาเครื่องบ่ดำเลยพี่น้องเครื่องอมครับผม แข้งขา แข้งขาใหญ่ท้ายเต็มพี่น้องเอาคนเปิดไว้40,000ย่นย่นครับย่นย่น เอาฝากไว้มักก็มาว่ามาคุยกับเพิ่นเบิ่ง เอา งามครับพี่น้อง มักก็มาเว้ามาคุยเบิ่งของพ่อเบิร์ดครับผม 11 เดือนพี่น้อง ใหญ่หนาดีครับผม ครับ นะ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ ทั้งตลาดโคกระบือ ทุ่งเศรษฐี บ้านธาตุ อำเภอวานรนิวาสครับผม มาพบมาพ้อกันได้ทุกวันพฤหัสครับผม อ่ะ เบิ่งตลาดใหญ่แน่ เบิ่งตลาดน้อยแน่ครับพี่น้อง ชมบรรยากาศที่แตกต่างกันไป เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ